เดินหน้ามันถอยหลังเลย
เนี่ยรถผ่อนท้ายแล้วไปทันแล้ว
เป็นข่าวเลยเห็นไหมเท่ไหม
ก็ได้อุปกรณ์การเสพไอซ์แล้วก็ไอซ์ นิดหน่อย แล้วก็ปืนกระบอก
เล้าไก่หน่อยเล้าไก่หน่อย
ไม่เป็นไร
อะไรครับ
มีว่างอีกไหมรถ เอ้ยเอ้ยมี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 ที่นั่งว่างไหม
พอดีครับมา
เบาะเบาะหลัง
สามคนเต็มแล้วครับ
เบาะหลังเต็มใช่ไหม
ครับมากับน้องนิราชสองแล้วก็พี่เขาคนหนึ่ง ก็ประสานท่าเรือไปให้เขามารับ
เขาน่าจะมานะ
ครับมาอยู่ครับเพราะว่ามันต้อง
เขาน่าจะมารออยู่
รถเรามันเต็มละเอียดนะครับรถตู้มันไม่มีที่นั่ง
ปืนใช่ใช่ปืน
ผู้หญิงครับ
นี่ของน้องนี่หมดเลยพี่
เก็บเลยพี่เก็บ เก็บเลยพี่
นี่นี่นี่รถสอนอละ